ผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกม A Mong Us กันนั่นเอง
เนี่ย
ซึ่ง เราจะเล่นในแมป ฆาตกร3คนนะครับ เดี๋ยวแม่จะขอ2คนก็ได้ทุกคนเลือกเลยว่าจะให้เราเล่นกี่คนนะครับ เดี๋ยวจะเล่นแบบ15คนแล้วฆาตก เล่นไม่ได้เพราะว่าทุกคนน่ะ
อ้าว
เพราะคนจะเต็มนั่นเอง
เออหนูค่อยหนูว่า
มาถึงช่วงเขาที่เราสตาร์ทแล้วนะคะคุณผู้ชม
หนูต้องแบบว่า ถ่ายคลิปไว้ก่อนแล้วหนูค่อยเข้ามาตรงวิดีโอแล้วหนูค่อยอัปโหลด
มา ถ้าเกิดเรามีภารกิจตรงไหนสมมติ
ได้หนูว่าได้
มันต้อง
จุดสีเหลืองๆนะครับจะเป็นภารกิจกันนั่นเองโอ้แย่แล้วทุกคน
นะ ก็ถ่ายวิดีโอเหมือนกัน ก็ถ่ายวิดีโอแล้วก็มันก็จะเข้าไปในแกลเลอรี่เราไง
มีคนดับไฟนะครับ เปิดไฟแล้ว
มันจะเข้าไปในนี้ไง แล้วหนูค่อยอัปโหลดจากนี้
นี่ ภารกิจของเรา มีคนตาย
ธรรมดา
ไม่ใช่หนูว่าจะถ่ายแบบ
ใคร Who is the imposter มา เราโหวต คนนี้นะครับมีเขาว่าเขาตั้งชื่อว่า imposter ไม่รู้ว่าเขาเป็นฆาตกรจริงหรือเปล่า
เออเครื่องนี้หรือเครื่องมาม่าก็ได้เพราะว่า
นะเรารอกัน มา มีใครโหวตนะ ไม่มีคนโหวตสคริปต์มากกว่า ก็คือไม่มีใครตายครับ เดี๋ยว
หนูไปลงคลิปนี้ละกัน
ภารกิจนี้เราต้องรีบทำก่อน เองฆ่าฉันงั้นเหรอ โอ้ ไปแมปหนีไปแมปอื่นดีกว่าคุณผู้ชมมาเรามาเริ่มใหม่โอ้อย่าเพิ่งสตาร์ทตอนนี้อย่ามาอย่า ต้องมีฆาตกรหนึ่งคน แน่ เราเป็นฆาตกร โอกาสแล้วทุกคนโอกาสแล้ว เรารีบหนีกันดีกว่า สวยแล้วทุกคนมีอุบัติเหตุ แต่ไม่เป็นอะไรเพราะว่า เราเนี่ยเป็นฆาตกร ไม่เป็นไรแต่เราก็รอด <laughs> เสร็จแน่ เรารอด เริ่มใหม่อีกครั้งเอ้ยอย่าสตาร์ทอย่าเพิ่งสตาร์ทตอนนี้ มารอ มีฆาตกรเพียงหนึ่งคน โอ้อากาศแล้ว ภารกิจเราสั้นมาก ก็ทางสะดวกแล้วสิ อุ้ยแต่ระวังนะเพราะว่าแถวที่เราทำภารกิจเนี่ยมันมีท่อด้วยถ้าเกิดมีคนมุดท่อตรงนี้มาทำยังไงอะ ไปเร็วๆ
ทำเปล่าวะ
ตรงนี้แหละทำ เอ้ย ใครอะอย่าบอกว่าจะเป็นฆาตกร ไม่ใช่ดิมันเป็นเก้าอี้ เนี่ย แย่แล้วไฟดับ ใครตัดไฟเนี่ย
อะไรอะมา
เสร็จสักที มา
ไม่อัดวิดีโออ่ะ
เราดู ก็โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบ คลิปของเราก็ชอบก็ติดตามช่องเราได้เลยนะครับก็คือวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย